สวัสดีครับ ผมเทิดศักดิ์หานสุริ เป็นครูฝึกขับขี่ปลอดภัยของศูนย์บริการ RAJAMOTOR KHONKAEN ครับ วันนี้ผมอยู่กับ รถในรุ่น HRV รุ่น EHV นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้จะมีฟังก์ชันเสริมขึ้นมาก็คือระบบช่วยในเรื่องของความปลอดภัย Honda Sensing ครับ ซึ่ง Sensing มีอยู่ด้วยกัน 6 อย่าง วันนี้ผมแนะนำแค่อย่างเดียวนะครับ ในรุ่นของ CMBS หรือระบบ เตือนการชนและช่วยเสริมแรงเบรก โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบนี้จะใช้กล้องหน้ารถ นะครับ ในการตรวจจับสภาพหน้ารถ ว่ามีรถข้างหน้าไหม มีผู้คนเดินถนนไหม มีรถจักรยานยนต์หรือ รถจักรยานกำลังผ่านไหม ถ้าเกิดกล้องตรวจจับแล้วสรุป เหตุผลและเงื่อนไขว่า มีโอกาสที่จะเกิดการชนแน่นอน แล้ว ระบบก็จะแจ้งเตือนโดยการแจ้งเตือนบนแผงมาตรวัดนะครับ ในหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ แล้วก็จะมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนปิ๊ดปิ๊ดประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าหลังจากการแจ้งเตือนแล้วผู้ขับขี่ไม่ตอบสนอง หรือไม่เบรกนั่นเองครับ ระบบจะช่วยเสริมแรงเบรกให้โดยอัตโนมัตินะครับ ครับสรุปการทำงานของระบบ CMBS นะครับ ก็คือรถยนต์ต้องเคลื่อนที่ที่ความเร็ว 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป และระบบจะเปิดการทำงานหลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับ เสริมในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ผู้ขับขี่ต้องมีความพร้อม วางแผนของการเดินทางทุกครั้งนะครับหมั่นตรวจสอบสภาพรถตามระยะทางนะครับ ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดอีกระดับหนึ่งถึงจะเสริมในเรื่องของความปลอดภัยได้อย่างถึง 100% ก็ว่าได้นะครับ นึกถึง Honda นึกถึง RAJAMOTOR KHONKAEN ครับ